สวัสดีครับผม อันนี้เป็น vlog สำหรับการฝึกงานวันสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าวันสุดท้ายเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างในฐานะเด็กฝึกงานอ๋อลืมบอกว่าเราทำงานที่เออเราฝึกงานที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาวิทยาเขตที่นครปฐมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ขอไปเป่าผมก่อน ไม่ไหวละ ผมยังไม่แห้งเลย กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ด้วยโอเคเดี๋ยวเจอกัน นี่อันนี้คือบรรยากาศตอนเรากำลังจะไปมอ ก็จะมีสี่สหาย อันนี้ขับรถ อันนี้
วันนี้แต่งตัวค่อนข้างที่จะเป็นหวานเย็น
เบล เบลแล้วก็กัน อันนี้เฟน
อุ้ยวันนี้แต่งตัวดีมากเลยอ่ะมึงใส่สีอะไรอะมิว
สีดำ
ดำเทาเหลืองน้ำเงินไอเราใส่เขียวอะนะ แต่เราไปหาหวานเย็นคนที่ห้า
โอ้
สับกีบค่ะ
โอเคตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงยี่สิบห้า เข้าประมาณ เข้าประมาณเขาบอกว่าเข้าประมาณแปดโมงครึ่งแต่ตอนนี้คือจะเลยละ เมื่อวานเมื่อวานก็เกือบสิบโมงสุดยอดเลยพวกเรา
เข้าไปสอง
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องทำงานเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือสภาพห้องที่เราทำงานกันสี่เดือน อันนี้คือไอล็อก นี่นี่นี่เราเอาของขวัญมาจับกันวันนี้ ในห้องประชุม เช้ามาเราก็ต้องมาเปิดแอร์ เปิดห้อง เปิดไฟ แล้วก็เตรียมที่จะ เล่นเกมใช่ไหมเพื่อน นี่ อันนี้ห้องอาจารย์ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่ให้นักศึกษายืม เพราะเราอยู่ ฝ่ายกิจ ก็จะมีประมาณนี้ เก้าโมงแล้วไม่ไปไหว้เลย อืม หากระแป้งใส่ให้หน่อยดี เอาแก้วกาแฟ
รู้ได้ไงครับรู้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 
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เรียนเลิกทำหมดสี่โมง
หนึ่งสองสาม
หกโมงไหมต้องมา
เล็มหนวดนะก็ดีนะ
กำลัง
กล้องเห็นชัดมาก
ไม่ให้หนวด ไอ้นี่เส้นรองเท้า
โอ้ มื้อกลางวันที่ฝึกงานมาสุดท้าย กินดีอยู่ดีจริงๆ
ดูน้ำหนักตัวดิ
น้ำน้ำหนักขึ้นอะไร น้ำหนักขึ้นอะไร
อย่างละสิบแต่คนถ่ายน้ำหนักขึ้นยี่สิบโล
โอ้โหเหี้ย
จริงตอนนี้ตัวคนถ่ายของเขาตึกอ่ะไม่เชื่อดูทุกคนดู งง
เหี้ย
งงไม่ว่าตรงไหนปากกางงกับวงไม่ถูกอ่ะ
ปากกาสิบอันเดียวไม่พอเลย
ปากกางง
โอเค อยากดูอร่อยอ่ะแต่จริงๆแล้วอร่อยปะ
อร่อยอร่อย เมื่อไหร่น่ารักมากเลย
ใช่กูยังอยากได้เองเลยสัตว์ที่ซื้อมาน่ะ
ถ่ายอะไรคะ ถ่ายอะไรคะ
ถ่ายคนกินกล้วย
ถ่ายอะไรคะ
ถ่ายคนกินกล้วย
มีใบไหม
ไม่มี
มีใบไหมไม่ถ่ายยังไงคะ
ไพลินเลยนะ
ว่าใครห้ามเขา
ไม่ใช่ไพลินชอบกินกล้วย
ไม่ได้ ว่ามันยังไม่สุกกับเม็ดมันยังใหญ่อยู่แต่มันอร่อยอ่ะ เขาฝากกระเป๋าหน่อยได้ไหม
ได้
ได้ไหมเนี่ย
ได้เหรอจริงได้เหรอ อีกคนไม่ทำเหี้ยอะไรไปชิงได้เหรอ
กูยังนั่งที่กูอะเอาไม่ได้จริง
อ้าวหรอยังไงเนี่ยมากินกัญชาเนี่ย
ก็ความขับกูไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กมาวันนี้ด้วยนะ
มัน มัน มันคึกอะไรขนาดนั้นวะไอ้สัส
เออป้าใส่กัญชาไว้เนี่ย
ใส่แล้วบอยเขาใส่ทุกอัน
ไหวไหมฮะชาวล็อกไปต่อนะฮะ ชาวล็อกไม่สนใจเลยครับผม
บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาฟังทีหลัง
ดูครับ
ไอ้ก่อน
นี่คือบุคคลที่งานการวันๆไม่ทำนะครับผม สูง
ขอพักส่งตัวกันดาให้อีคนผู้ชายตายไปด้วยทอด
เนี่ยวันๆมันเล่นอย่างเงี้ยแล้วเอกสารก็คือเต็มเลยวันเนี้ยวันนี้สุดท้ายคือเอกสาร
ไม่ว่างค่ะที่เซ็นเช็คให้ลูกน้องอยู่ จบเนาะ เอาได้ค่ะอย่าเพิ่งใส่ใส่ไม่ใส่นะคะต้องใช้งานที่มีสมาธิ
เหี้ย
กินช้างน้ำโคตรแรงเลยกินจะเป็นยังไง กินช้างน้ำที่กูได้เป็นยังไง
มึงเคยกินปลาหมึกชายหาดปะเนี่ยมึงกินของปลาแปะเลยกินแป๊บเลย
โอ้ ยทำไม render ไม่ได้
เอาอีตามเมื่อคืนยังอ่ะ
ไปไหน
งั้นบอกน้องจริงๆดิ
นั่งอยู่หน้า นั่งอยู่หน้าการเปิดจบให้แม่งดิ
เด็ก เด็กช่างที่ไหนมาเนี่ย
บางระจันบางระจันบางระจัน
วันสุดท้ายมันก็จะเอาเลยไอสัตว์แหกปากในห้องเนี่ยวิวันจันทร์พี่บอยก็เหงาแล้วนี่
โน้ตโน้ตเดี๋ยวกูอัดเสียงมันถึงแบบกล้องวงจรปิดดีกว่าแบบให้พูดกับพี่บอยกล้องวงจรปิดอ่ะ
เฮีย
แล้วแม่งเปรต
เอาเอาอวยพรทำไม
ดีค่ะ
อวยพรไง
ทำไงไม่รู้เอาไป
อ้าวโถ่เอ้ย
ก็พี่บอยก็พูดแล้ว
ขอพูดเลยขอให้น้องประสบความสำเร็จในชีวิตนะ
ขอให้หนูถูกหวยตบแม่
อะไรก็ว่าไปสุขภาพแข็งแรง
โอ้
อุ้ยโต๊ะหนูแบบดูดีมากตั้งแต่อยู่มาเลย
โห
กูว่าสกปรกตั้งแต่แรก
เพราะใครมีอะไรก็มาโยนโต๊ะกู
ไปหมดเลย
อ่ะไปหมดเลย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วเนี่ย
พี่บอยก็ไปเหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยวลืมไปเดี๋ยว
อ๋อ น้องเบลอยู่อีก ไม่ไม่เดี๋ยวพี่บอยขอไปกับพวกหนู
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยว ไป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 
เป้อย่าลืมของสำคัญ ให้ให้น้องโชคดีนะคะสาธุ
มาม่ามาม่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ ให้น้องโชคดี เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวโชคดีนะ
มาม่ากลับบ้านเหรอของขวัญนะ
ไอ้พี่ปิดเองพี่ยังไม่กลับ
กูก็ปิดไม่ได้อยู่แล้วกุญแจอยู่พี่บอยแล้ว
เออเออว่ะ เดี๋ยวนี้ก่อน
พี่บอยให้เอากุญแจไปที่ทำไมขึ้นไปน้ำห้องน้ำ
น้องพลอยโอเคไหม
ในที่สุด
ไม่โอเคไม่โอเค
ก็จบแล้ว
เจอกู
ทะเลาะเลยมามีอะไรเหรอ
ไม่แก
อุ้ย
จบแล้ว
คนเหี้ยอะไรมีเรื่องกันทุกคนนี่สัตว์
ใครเริ่มก่อนมันกัดก่อนนะ
bye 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 ที่ฝึกงาน bye bye
คนดีเนาะ เฮ้ยกูแบบ เออเออเออมีงานอีเวนต์ก็ทักมา นี่ทำไมรถเรามีดอกอะไรเต็มเลย
เหม็นตี
เนี่ยพอมึงเปิดมาแล้วโน้ตบุ๊กมึงจะมีแต่กลิ่นอะไรแปลกๆเนี่ย ไม่ได้นะจ๊ะห้องความศึกษาศึกษามหาวิทยาลัย
เฮ้ยเราไม่ไม่เราไม่เซลฟี่กันหน่อยเหรอ
ไปมาพานี้
เออ พรุ่งนี้โหยพรุ่งนี้มันไม่ได้มาที่นี่แล้วไง
ทนไม่ไหวเลยจริงๆที่อยากจริงๆจะเป็นทางเจียนตาย
อุ้ยเราอีล็อกไปแล้วอ่ะ
เออก็ใช่ไง จบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่อีล็อกเข้าไป
ช็อต feel คือเจอกูแน่อีล็อกมึงเจอกูแน่
หนึ่ง ไม่เห็นหาเลย
ไม่ถ่ายตรงป้ายไหม ผมไปแล้วนะครับผมจะกลับนินจาครับ รถน้องคุณไม่ว่าไม่รถไอ้ก่อนนะ รถไปแล้วนะ
เอาเร็ว เอาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อีเบล
สัตว์เราไม่เห็นป้ายอ่ะเข้ามาเร็วนี่
เขาเห็นนะ
มาเลยไอ้กันหนึ่งสองสาม ไม่เห็นป้ายวะไม่เห็นกูละตอนเนี้ย โอเค
อันนี้วิดีโอเหรอ
วิดีโอด้วยแล้วก็ถ่ายรูปด้วย
ก็ไหวเลย
จบแล้ว เรียบร้อย นู่นนู่นนู่นจะถามอะไร
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
พี่ต้อยสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องคิดถึงนะ ไม่ถึงก็ทักไลน์มา หมอไปอยู่ใกล้บ้านแน่
กูจะตัดคลิปวิดีโออันนี้ลงได้ไหมเนี่ยมึงร้องขนาดเนี้ย
ทำไมช่องวันกับช่องสามยังตัดลงได้เลย
โอ้ยไปเร็ว
สรุปว่าไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดอะไร
เปลี่ยนไม่ได้เลยอ่ะงานล้นมือเลยวันเนี้ย
กูได้เปลี่ยนแต่กางเกง
ปุ้ยมหาลัย
โอ้โหมันฝนตกแต่ไม่ใช่ตกใบไม้
วันสุดท้ายก็ยังทะเลาะกันแต่มึงคิดดูดิไอ้เหี้ยคนเราอ่ะ
แต่ดีนะว่าเขาเขาจดคะแนนไว้
เออใช่แต่เขาก็ไม่แต่เขาก็สามารถลบได้ไงเขาก็สามารถลบได้เพราะว่ามันยังไม่ส่งเข้าระบบไงประเด็นอะ
สักพักแก้
เออเออเอาดิเอาเอาดิเอาดิอุ้ยเฟรมนี้สวยจัง
อุ้ยอันนั้นก็ถ่ายปะ
เฮ้ยใช่เฮ้ยคีมีเหรอตัว
มึงอะชอบ แอล จี
ตรงนั้นก็ถ่าย
เปิดกระจกก่อน
ทำไมทำไมวะเปิดเลย
ดูสกีดูสกี
กินเลย
ไม่ขโมย
เขามองเต็มเลย
คนเหี้ยเลยวันสุดท้ายเนาะมาทำเหี้ยอะไรก็ได้ใช่ไหม
จบแล้วใครจะไปอะไรกับกู
จบแล้ว
เนี่ยเขาขับมอเตอร์ไซค์ตามมา
ป้า เห็นแค่
เดี๋ยวเขานึกว่าพวกกูพาตัวมึงไป
เนี่ยมึงก็รู้ว่าโดนยุงสมหัวยังไงตรงนั้นอะ บอกแล้วกูจบแล้วกูจะกินตังค์เท่าไหร่ก็ได้
อ่ะให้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 ปิดคลิปหน่อยให้ปิดคลิปหน่อย
ใครกินอีกรอบ ปิด
กับกับการฝึกงานในครั้งนี้
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะพวกอีดอกทอง
ได้อะไรจากการฝึกงานบ้างอะ
เอาจริงๆนะตั้งแต่เข้ามาที่รู้สึกประทับใจที่ฝึกงานที่นี่เลยก็คือเด็กผู้ชายดีมากคุณสามารถนอนด้วยเด็กผู้ชายได้หลายคนเกินไปเข้าใจปะ
ได้ทุกอย่าง
กูต้องเซ็นเซอร์ไปไหนเนี่ย
ไม่ต้องเพราะว่าทุกคนจะได้รู้
ไอ้กัน
บอกไปประทับใจกูประทับใจกูโคตร
เป็นยังไงวะ
กูไม่ได้บังคับโคตร ค่ะ
ด้วย
เอา เหนื่อยปะเหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยปะเหนื่อยใจพวกมันไหม
เหนื่อย
นั่นแหละครับผมอันนี้คือแค่วันนี้วันสุดท้ายนะที่มันยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกวันก็ทำไม
ยุ่งมากค่ะโอ้โห
งานเยอะมาก
จริงแปดโมงมาเข้าทำงานปุ๊บกินข้าวแล้วก็นั่งดูหนังสักสองชั่วโมงสิบโมงสิบโมงเดินไปดูกับข้าวว่ามีอะไรแล้วก็สั่งว่าตอนสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงไปเอาข้าวกลับมาดูหนังบางคนก็นอนสี่โมงสี่โมงบางครั้งมีงานก็ทำไม่มีก็กลับบ้านเลย
เนี่ยอันนี้คือชีวิตประจำวันของการฝึกงานในที่ฝ่ายกิจที่นี่เลย ก็ดีนะถือว่าได้เจอเพื่อน ไม่ค่อยแปลกไม่ค่อยปกติเท่าไหร่แต่อยู่กันได้ทุกวันก็ทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ย
เพราะว่ามันไม่ปกติเหมือนกันทุกคนค่ะเลยอยู่ด้วยกันได้เนาะ
นี่ยังทุกวันนี้ยังไม่มีใครลงเจ้าเลยได้เทพกินอาหารเร็ว
แล้วใครจะล้มงานได้ก่อน
เออใช่ ไอ้เหี้ยแดกแดกโอ้โหไม่ถึงสิบนาทีอ่ะไม่ถึงห้าด้วยมั้ง
กูต้องเห็นถุงขยะมันมุ่งลงมาไม่ทันวันนั้นไอ้เฟนถือถุงขยะลงมากินมือเดียวถุงตอนนี้
กับข้าวเท่ากัน วันนั้นสัน
ก็เวอร์ไป
เป็นเพื่อนเดินมาถามว่าเป็นอะไรอ่ะเอากับข้าวมายกไหมดูยุ่ง
นั่นคือมือเดียวนั่นคือมือเดียว
ไม่ใช่มันก็ซื้อตุ่น
คือ คือมันเหมือนก็กินกับพวกเราไม่ค่อยอร่อยอะไรเงี้ยพอกินคนเดียวก็กินได้เยอะไงอะไรเงี้ย
แต่มันควรเรารู้เลยว่ามันกินแบบเยอะกว่าอีกมากมาก
แบบยกขึ้นมาโอ้โหโคตรเยอะเลยเลยเต็มไปหมดเลย
ก็ไม่มีสาระอะไรหรอกคลิปเนี้ยแค่นี้แหละประมาณนี้
ว่าการเวลาจะทำให้ใจของฉันเปลี่ยนผัน ยังไงก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยู่ในนั้น